สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงรายเดือนประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก่อนอื่นอาจารย์ขอขอบพระคุณนะคะ ทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์ที่มีให้กับอาจารย์นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ค่ะเราก็จะเริ่มการอ่านดวงนะคะ เป็นดวงภาพรวม การเงินการงานเป็นเรื่องทั่วๆไปนะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรจะเกิดขึ้นกับท่านบ้างนะคะ อาจารย์ขออนุญาตเทพเทวดาครูบาอาจารย์ที่คุ้มครองตัวท่าน ขออนุญาตเจ้ากรรมนายเวรนะคะ ช่วยเปิดทางให้อาจารย์ได้เปิดดวงทำนายทายทักดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ได้แม่นยำถูกต้องชัดเจนนะคะ พลังงานไพ่ของชาวราศีสิงห์ค่ะไพ่ขึ้นเจ้าแม่กวนอิมปางผันก่อนนะคะ Judgment ค่ะ การประกาศข่าวดีนะคะ การที่เบื้องบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะประทานความโชคดีความสำเร็จให้กับท่าน ท่านจะได้รับข่าวดีค่ะ ไพ่สิบเหรียญค่ะ เงินก้อนใหญ่ค่ะ ท่านมีโชคลาภอาจจะได้จากความฝันได้จาก เลขทะเบียนบ้านก็ได้นะคะ มีเกณฑ์แบบนั้นนะคะ และอาจจะมีเกณฑ์ได้ในเรื่องของมรดกก็ได้ เรื่องของ เอ่อ โชคลาภลอยก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะสำหรับสิบเหรียญนะคะ และข่าวดีอีกอันหนึ่งมั่นหมายแต่งงานค่ะ ใครที่คบหากันมานานมีเกณฑ์เปิดตัวค่ะ ประกาศแล้วค่ะ Judgment มั่นหมายแต่งงานเกิดขึ้นค่ะ แต่ถ้าใครโสดแปลว่าว้าวความรักอีกแล้ว ใครโสดแปลว่าคุณจะเจอเนื้อคู่ค่ะ คู่บุญบารมีคู่ศีลเสมอกันอ่านะคะเจอแบบนั้นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ชาวธาตุดินนะพฤษภกันมังกรก็ได้ที่จะเข้ามานะคะ หรือชาวธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีนก็ได้นะคะ ที่ชาวสิงห์จะเจอนะคะ แล้วก็มีไพ่สามถ้วยเฉลิมฉลองนะคะ ความรักความสมหวัง มีคนให้การแบบสนับสนุนอีกกองเชียร์เยอะค่ะ โชคลาภลอยจริงๆค่ะหนึ่งเหรียญค่ะ มีเกณฑ์แบบหนึ่งเหรียญสิบเหรียญได้รางวัลใหญ่นะคะ มีเกณฑ์ถูกรางวัลใหญ่ๆนะคะไม่ว่าจะเป็นรางวัลที่สองที่สามอะไรก็ได้นะคะ รางวัลแจ็คพอตก็ได้ อ่านะคะ ราชา ดาบค่ะ มีเกณฑ์ถูกโปรโมทเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งค่ะอ่าตำแหน่งใหญ่ขึ้นแน่นอนค่ะ มีเกณฑ์ได้มรดกค่ะนะคะไพ่เดทขยายด้วยหนึ่งเหรียญเนาะอ่าไพ่พลังงานสองดาบนะ พลังงานสองดาบเนี่ยอาจจะมองในเรื่องของการตัดสินใจนะคะอะไรก็ตามที่ท่านตัดสินใจไม่ไม่ได้เนี่ยถึงเวลาที่จะต้อง ตัดสินใจแล้วอะไรควรจบก็จบนะคะอะไรที่มันไม่สามารถที่จะไปต่อได้นะคะมันถ่วงชีวิตนะคะชาวสิงห์ก็จะเด็ดขาดในการตัดสินใจได้ เพราะท่านมีพลังงานไพ่ราชาดาบนะคะ ไพ่เก้าไม้เท้านะคะ ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรก็ตามนะคะท่านจะมีความอดทนอดกลั้น ที่จะเผชิญกับปัญหาฝนมันจะตกท่านก็เดินฝ่าสายฝนน่ะไพ่ใบนี้ท่านจะไม่หวั่นกับ อุณหภูมิร้อนหนาวฝนตกฟ้าร้องอะไรก็ตามนะชาวสิงห์ท่านมีความมุ่งมั่นในสิ่งที่จะทำมากอย่างงานเนี่ยไม่เสร็จไม่ไม่มีทางเลิกอะไรอย่างเงี้ย จะดึกจะดื่นท่านก็จะทำให้มันสำเร็จลุล่วงนั่นแหละความหมายเก้าไม้เท้าแปลว่ายืนหยัดอยู่ตรงนี้ไม่ยอมแพ้กับโชคชะตาหรือกับสภาวะอะไรทั้งสิ้นนะคะนั่นคือชาวราศีสิงห์นะคะเพราะฉะนั้นดวงเดือนนี้จึงเป็นดวงแห่งความสำเร็จเพราะท่านไม่ย่อท้อ นะคะท่านไม่ย่อท้อและท่านก็ยังเอ่อเขาเรียกว่า ใช้พลังงานแฝงช่วยอาจารย์มองสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นแหละท่านอาจจะสวดมนต์ไหว้พระขอพรด้วย ทำให้ท่านมีจิตใจที่ฮึกเหิมขึ้นมานะทำให้ท่านมีเป้าหมายที่จะทำให้มันลุล่วงและสำเร็จนะคะส่วนความรักค่ะ ถ้าทะเลาะกันบล็อกกันไปจะมีการเปิดบล็อกค่ะช่วงหนึ่งจะไม่คุยกันแต่จะกลับมาคุยนะคะอ่า ถึงยังไงก้าวไม้ก็ไม่ไปจากกันจริงหรอกค่ะเนี่ยเห็นไหมคะก็บอกรักกันก็ไปต่ออย่างเงี้ยนะคะใครมีปัญหานะคะก็จะกลับมาคุยกันได้ในเรื่องงานอ่าโทษทีในเรื่องของความรักนะคะส่วนเรื่องงานค่ะ เรื่องงานใครที่ว่างงานจะได้งานทำนะไพ่เดทเนี่ยใครออกจากงานมาสักพักแล้วอุ้ยอึดอัดเมื่อไหร่จะมีงานทำเพราะเครียดเรื่องรายรับรายจ่ายอย่างเงี้ยนะคะท่านก็จะได้งานเพราะสองถ้วยคือเซ็นสัญญาสองถ้วยสามถ้วยนี่คือข่าวดีละการประกาศเห็นไหมและงานนี้มันก็ตอบโจทย์ในเรื่องของผลประโยชน์ที่ท่านพอใจนะคะ นี่ก็คือเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะโอเคเรามา เปิดเพิ่มนะคะ ขอเจาะในเรื่องของงานอีกครั้งค่ะ การงานของชาวราศีสิงห์นะคะ เอ่อ พลังงานไพ่ หนึ่ง หนึ่งดาบนะคะ หรือหนึ่ง The Magician นะคะ อาจารย์มองไพ่ใบนี้นะคะจะเป็นพลังงานของความสำเร็จนะฮะไม่ว่าจะ มือที่ถือดาบหนึ่งดาบที่อยู่ในมือมีถ้วยมีเหรียญมีคทาเนี่ยอุปกรณ์หลายอย่างนะคะที่ท่าน มีความชำนาญหลายอย่าง เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเรื่องงานท่านจึงสามารถที่จะแบบ ทำงานอะไรก็ได้ เพราะท่านรู้แทบทุกเรื่องอะอะไรประมาณนี้แล้วไม่ใช่รู้แบบงูงูปลาปลานะ รู้แบบมีความรู้จริงๆนะคะราชาไม้เพราะฉะนั้นในเรื่องงานนะคะท่านจึงจะประสบความสำเร็จได้ถึงแม้มันจะเจอปัญหาบ้างไพ่สามดาบ นะแต่ท่านก็สามารถที่แก้ไขปัญหานะอย่างอาจจะเป็นปัญหาของเพื่อนร่วมงานที่อาจจะมีความคิด ที่ไม่อืม เขาเรียกว่าคิดคิดคนละมุมอะแต่มันสามารถที่จะมาจอยในเรื่องของเอาเธอเก่งด้านนี้ฉันเก่งด้านนี้ก็เอามารวบรวมมาผูกเข้าด้วยกัน อ่ามามัดเข้าด้วยกันมาจอยกันอย่างเงี้ยมันทำให้งานเนี่ยมันมี เอ่อรูปแบบที่ ที่หลากหลายขึ้นที่ที่ดีขึ้นก็ได้ด้วยนะคะมันเป็นไอเดีย เอ่อของท่านสองคนที่จะช่วยกันแบบนั้นก็ได้เราไม่ได้เอาผลงานของเราคนเดียวแต่เราแชร์ผลงานให้คนคนที่มีส่วนทำกับเราอะนะคะก็อาจารย์แปลแง่ดีนะคะเพราะสองใบเนี่ยมันดีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นสามดาบก็จะไม่ได้แปลถึงขั้นเสียหายมันก็แค่มีความคิดการนำเสนอในเรื่องของงานต่างกันอย่างเงี้ยนะคะหรือถ้าเป็นวัยเรียนเนี่ย การเรียนอ่าเธอเก่งคณิตศาสตร์ฉันเก่งภาษาอังกฤษเอามาจอยกันแชร์แชร์กันอ่าก็จะแปลแบบนั้นนะคะโอเคในเรื่องของการเงินล่ะ การเงินของชาวราศีสิงห์ขึ้นห้าไม้เท้าค่าใช้จ่ายเยอะแยะไปหมดเลยอาจจะเป็นเรื่องของรับผิดชอบของคนในบ้านครอบครัวพ่อแม่ญาติพี่น้องอ่านะคะเพราะท่านเป็นคนใจดีไงอ่าท่านก็จะ support ดูแลคนอื่นนะคะก็เรื่องเงินจึงเรื่องเป็นภาวะช่วงเฉพาะเดือนกุมภาพันธ์นะค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะอาจารย์มองงั้นแต่อย่างน้อยมีไพ่ Page of Cups ขึ้นมาสิบถ้วยขึ้นมาท่านก็สามารถที่จะหารายได้ใหม่ๆเข้ามาจ่ายออกไปก็มีรายได้เข้ามาเพราะฉะนั้นมันแปลว่า เอ่อ น้ำไม่ขาดสายอ่ะเงินก็ไม่ขาดสายเข้ามาตลอดนั่นแหละอ่าต่อไปความรักค่ะ ความรักสถานการณ์เป็นยังไงชาวสิงห์ ทำ balance การปรับการ balance ถ้าทะเลาะกันมีปัญหาปรับความเข้าใจกัน มีเป้าหมายที่จะเดินไปด้วยกันค่ะเจ็ดไม้ Page of Wands เด็กถือไม้นะคะความรักจึงแปลว่าท่านยัง สามารถแบบไปต่อกันได้ถ้ามีอะไรที่มัน เอ่ออาจจะขัดแย้งมองต่างมุมแต่อยู่ด้วยกันบนความแตกต่างได้นั่นเองนะคะโอเคขอสรุปด้วยไพ่ Oracle นะคะ ภาพนางฟ้าประทานพรค่ะ จักรวาลนะคะเบื้องบนเปิดทาง ให้กับท่านแล้วนะคะ ท่านมีผู้หลักผู้ใหญ่ดูแลสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นคุณแม่เป็นหัวหน้าผู้หญิงเป็นเจ้านายผู้หญิงก็ว่ากันไป มีคนรักนะทนุถนอมปกป้องดูแลท่านมีอะไรก็ปรึกษาหารือได้เพราะท่าน มีแต่คนรักอาจารย์มองงั้นเลยนะคะอีกใบค่ะเนี่ยมีคน ส่วนมากจะเป็นผู้หญิงนะปกป้องอยู่เนี่ยอ่านะคะมันก็ไม่ได้แปลว่าแม่อย่างเดียวจะเป็นหัวหน้าเจ้านายผู้หญิงก็ได้นะคะท่านจะมีคนเหมือนกับ เป็น เป็นผู้สกรีนอะไรที่มันไม่ดีออกจากชีวิตท่านอ่ะเออนะคะเห็นไหมเหมือนภาพคุณแม่ห่วงลูกก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นก็คือไพ่ก็จะสรุปว่าชาวราศีสิงห์ท่านโชคดีค่ะไม่ว่าจะได้จากพลังงานเร้นลับสิ่งศักดิ์สิทธิ์พลังงานแฝงและยังได้พลังงานจริงๆจากบุคคลที่ ช่วยเหลือเกื้อกูลท่านทำให้ท่านทำอะไรมันพอเรามีคนคอย support คอยช่วยเหลืออะไรต่างๆมันก็ง่ายเข้าหรือแม้กระทั่งพลังงานพิเศษสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยยังช่วยอีกต่างหากเพราะท่านเป็นคนดีอ่าท่านกตัญญูรู้คุณอย่างเงี้ยนะฮะท่านจึงได้แต่สิ่งดีๆนั่นเองนะคะ โปรดน้อมรับนะคะชาวสิงห์นะคะนี่คือดวงของท่านค่ะขอให้โชคดีค่ะสวัสดีค่ะ